ไอ้แจ๊ด
ไหว้ไข่
ไอ้แจ๊ดไม่ใช่รายการเกมโชว์ไอ้แจ๊ด เออ
ไม่แน่ใจแล้วก็ถามพี่หลุยก็ได้เฮ้ยไอ้พี่หลุยตรงนี้เพลงเพื่อชีวิตวงเพื่อชีวิตอะ
โอ้ยมีหลายวง
อะไรที่มาแรงๆเลยนะอะไรผมเคยได้ยินมาไทยอะไรอะไร
ไทไทเทเนียม
เออใช่แล้วออกมาแรปกันลิ้นพันไปเลยเอาอะไรเนี่ย
บ้าเลย
ไม่ใช่ไทยทศไทยทศน่ะ
อ๋อทศพล
อ่า ออกมาแลกันโอ้นิ่มน้องแม่ทองบ้าปะเนี่ย
พี่ไม่เคยฟังวงไทยไทยบ้านเดอะซีรีส์อะ
ไม่ใช่ฮะจารย์นุ้ย
อะไรอ่ะ
ไทยทศมิตร
อ่าใช่ถูกอ่ะ
ถูกป่ะ
ไททศมิตรชอบตั้งแต่เขาออกมาแรกๆเลย
เออ
เพลงเขาดังมากอะไรอะแดงกับแม่นาคอะ
แดงกับเขียว
ได้แดงพระโขนง
ผมหยอกเล่นแดงกับเขียวก่อนก่อนมีเนื้อเขาจะมีมีมีการพูดเขาแบบปลุกเล้า
เกินเกินเกิน
บิว
ยิงทนงองอาจในวิถี แบกศักดิ์ศรีเพื่อนเกมเดินสุดสายตั้งแต่รัชดาจนถึงธารานั่นยังไง
เวอร์ชันใหม่ปะเนี่ย
จะเจ็ดพันแปดพันกูสู้ไม่มีถอย
โอ้ยกูร้อง
มันเป็นนักวิ่งที่ดูของแค่ปัดเปรียว
มึงนี่เก่งจริง
ไอ้ตั๊กมันเป็นนักปี้มันปี้แรงอะไรเนี่ย
ใช่ฮะนักวิ่งฮะ
อ๋อนัก
ออกกำลังกายฮะ
นี่ไปทำเขาเสียเพลงหมด
เมื่อความยิ่งใหญ่ของผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกกูเรียกกูว่านาย เรียกพี่ว่านาย
ไอ้บอลเสียเพลงเขา
นั่นมันเมื่อก่อนแต่ตอนนี้เพื่อนผมนี่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เอามือล้างในอ่าวหมด
อ่างทองคำอ่างทองคำอ่างทองคำ
ล้างคนอื่นอาจจะล้างด้วยอะไรเดตตอลแต่เพื่อนผมครับ
ล้างด้วย
ชักก็ไม่สิ
อันนี้ก็หอมติดมือหน่อย
บอกให้นะฉากเนี้ยเหนื่อยกูอีกแล้ว
ทำไม
ที่กูเนี่ยต้องไปคุมตัดเอง
ดนตรีก็ต้องถามแจ๊ดแล้วล่ะใช่ป่ะไททศมิตรเขาก็มาเพื่อชีวิตถูกป่ะ
ไม่ไม่แล้วพี่โอ้พี่ไม่ได้ไม่ได้ดูเขานานแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนแนวนะ
ไททศมิตรเหรอ
ไททศนะพี่
หลอนกัญชาวะมึง
ไม่ได้หลอน
เขาเปลี่ยนอะไร
เพื่อชีวิตไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยเขาเปลี่ยนเป็นบอยแบนด์แล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจ่ายอะนะหนวดเขาเฟิร์มกันนะมาบอยแบนด์
เฮ้ยจ่ายไม่ใช่ชุดจ่ายแล้วนะชุนจ่าย ชุนจ่ายรีโมท
มึงมั่วปะเนี่ย
จริงๆอ้าวเขาเปลี่ยนชื่อเกาหลีแล้ว
เดี๋ยวนะไอ้หนูบอยแบนด์ไหนพี่ก็เพิ่งดูที่เอาพี่ลงมาเป็นไอ้เนี่ยตรงติงเหรอตรงติงเหรอ
อ่า
แบบสนิมเหรอ
แสบสนิท
เอามาเล่นเอ็มวีอยู่เลยอ่ะ
ไม่ใช่โอ้พี่พี่ไม่รู้จริงอ่ะเนี่ย
พี่ไม่รู้
เขาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนชื่อนะเป็นวงไททศบอย จริง
ๆหลอนแล้ว
หลอนอะไรพี่พี่ไม่ได้ไปพี่ออกงานออกอะไรบ้างเหรอ
โอ้ตายแล้วพี่ติดตามไม่รู้เรื่องเลยนี่พี่คงตกรถไฟแล้วล่ะ
พี่นุ้ย
พี่
ผม
ฮะ
ของผม
ก็มึงไม่เล่นสักทีได้เฮีย
เออพี่ขอฮ่าฮาพี่อย่าเอาผมไปดิ
เอามึงเล่นเลยเออฮ่าฮาเล่นเลย
ของอะไรนะ
ของฮ่าฮา
เอามึงเล่นเลยมึงเล่นเลย
ตัว
เฮ้ยเขาเปลี่ยนไปแล้วจริงเหรอวะเนี่ย
พี่ตกรถไฟไง
เฮ้ยอะไรวะตกรถไฟ
ตกเทรน
ตกเทรน
นี่
กูเล่นซะก็จบไปแล้วมันจะตกเทรนได้ไงพี่ก็ฟังเพลงเขาอยู่ติดตามจ่ายเขาอยู่เหมือนกันเขาไม่ไปเปลี่ยนหรอกบ้าเปล่าคนทำเพื่อชีวิตมาไปเปลี่ยนเป็นบอยบงบอยแบนด์
พี่เนี่ยนาผมอีกแล้ว
อะไรนะ
เถียงเถียงเถียง
เฮ้ย
ทั้งเทนทั้งนาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ต้อยชอบพี่ต้อยชอบพี่ต้อยคิดเองไหมเนี่ยพวกเนี้ย
ไม่เป็นไร
นั่นไงไม่ดีโยนให้เด็ก
เออ คนเขียนฮาคนเล่นอายอาย
พูดพูดแบบเอาบอกคดีเด็ด
ให้เล่นแบบนี้ ไม่เกรงใจกราฟความฮานักแสดงกันเลยนะแหมทำไปได้ไอ้สัตว์
เขาก็เปลี่ยนแนวไปเลยเหรอ
เปลี่ยนแนวนี่ไม่เชื่อใช่ไหม
เออ
อ่ะมานี่พอดีเลยอ่ะ มา ไททศบอย
เฮ้ย
จริง
ไอ้หนู comedy คณะอะไรลูก
ไม่ใช่วงไอ้นายอ่าแนะนำตัวเลยฮะ
พวกเรา ไททศบอย
เอาจริงดิ
เอาจริงครับ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นแต่มันเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรไปหมดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วนะคุณจ๋าย
ทางของพวกผมพี่นุ้ย
เฮ้ยมันไม่ใช่ทางเราทางเราต้องเพื่อชีวิต
เทรนมันกำลังมาพี่พอดีผมกับพี่โอมแบบมีปัญหาเรื่องทิศทางของวงนิดหน่อยครับพี่
ทิศทางแนวเพลงเหรอ
ไม่ครับพี่โอมเขาชอบทิศเหนือส่วนว่าผมชอบทิศใต้
อุ้ย
เสียไอ้ปื้มว่ะ
นี่มันมันมันไม่ใช่อ่ะ
พี่ใช่พี่จะมาเถียงผมสิจริงๆ
นี่แต่งตัวก็เปลี่ยนด้วยเหรอ
นี่แต่งมาอย่างนี้บ้าบอเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ย
ใช่เหรอเนี่ยเดี๋ยวนี้ดิ The Four The Four The Four
ไม่ใช่
ไอ้ไอ้บอลดีดีดีเอ
เดี๋ยวทัวร์ลงเลยนะ
อ
เอฟ ซี เขาอะ
ทัวร์ลงแต่พวกมึงเอากูมาแต่งเนี่ย
เปลี่ยนแล้วก็ใช่เป็นไงดูเกาหลีเกาหลีเกาหลีเลย
เออ
พูดมันออกมา ไอเอาเอามาไปอยู่อาจารย์จูดีกว่านะ
นี่เปลี่ยนกันจริงๆเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
ไอ้โอ้ยโอ้ยไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่โอ้ยแล้วเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นนี่
แล้วเปลี่ยนเป็นอะไร เฮ้ย
เฮ้ย ไม่
นี่เป็นไง
ไม่ ไม่
ไปเข้าวงเข้าวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวดูเป็นแก๊ง
นี่ขนาดคนเดียวยังขนาดนี้ขอดูแบบเต็มวงได้ไหม
ครับ เอาได้ซีได้ซี
เดี๋ยวเต็มวงต้องไปดูที่ไหนเนี่ย
ดูที่นี่เลยครับ
เอาไม่ไปหนำกอล์ฟกันแล้วนะ
เอามามามา
เนี่ยรีบต่อเลยแล้ว
ต้อย
เอา
หนำกอล์ฟต้อยเขาไม่เอาแล้วด้วย
ใช่ กูกำลังมุกมันไม่ได้จริง
เอาเอาได้ได้
เราข้ามเลยเราข้ามเลย
ก็พยายามห้ามอยู่เหมือนกันว่าเอออย่าไปเดี๋ยวจะเสียต้อยเขาไม่เล่นด้วยต้อย ขอดูแบบเต็มวงตรงนี้เลยเต็มวงโอเคได้ได้
ได้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
I find Kincana, Kincana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit, rasa sakit. Angin tuh. Anjing.
เหยียบเกือบเหยียบกันตาย
เฮ้ยผมมือ
เฮ้ยคนนั้นใช่อาจารย์แดงกีตาร์ป่ะ
ไม่ใช่
เดินหน้าสามทียัดเข้อะไร
ไม่ใช่อาจารย์แดง
แล้วเพลงนี่คือจะร้องกันยังไงอะเพลงอะ
ก็เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยน
ท่อนหนึ่งอะ
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอียายูโนโอปป้า
โอป้า
ถ้าให้เต้นอีกทีถ้าจะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
ยังไงวะไม่เคยอันตรายนะเมื่อกี้คนสุดท้ายหัวโขกไป
พี่นุ้ยแต่แจ๊สมันเป็นคนที่ซึมซับอะไรพวกนี้จริงๆ
ซึมซับยังไง
เมื่อกี้พี่ฟังอะไรฮัลโหล
ฮัลโหล
มาม่ามันไปฟังมา
ฮัลโหลมาม่าร้องแบบไหนอะ
อ่ะมาร้องสิ
คือนาคเนคนาทีคุณโน
ใช่พี่นุ้ย
มีเนื้อเต็มด้วย
เทคือคาทาเห็นข้าวจีกินกิมจี
เกาหลีกิมจีเกาหลี
ข้าวจีกิมจีด้วย
คันเนพนาคุโมมินีมิดีบับ
มีพ่อนาคกูเห็นพ่อนาคอีกตัวหนึ่ง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลใครก็ได้ช่วยกูที
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ